ข้อ 3 เนี่ยก็จะเป็น checklist ที่ผมเตรียมมาให้ อันนี้ผมเอามาจาก สิ่งที่ตัวเองลองอ่านมา แล้วก็เตรียมมาให้พิเศษสำหรับทุกคนในคลาสนี้ก็แล้วกัน checklist เนี่ยผมเรียกมันว่า เวลาเรามีไอเดียทำธุรกิจอะ แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าธุรกิจไอเดียที่เราคิดมัน work ไม่ work ก็ใช้ checklist ของผม 5 ข้อนี้เป็นตัววัด ก็อันแรกข้อ1นะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 ข้อ ก็ข้อ 1 2 3 เนี่ย 1 2 3 ก็จะเป็นพื้นฐานก่อนว่า ไอเดียเราในการเช็คเนี่ยว่ามัน work ไม่ work แล้วก็ 4 กับ 5 เป็นเอาไปทดสอบจริง on field ว่ามันจะเป็นยังไง ก็อันแรกนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันแรกเนี่ยผมเรียกมันว่า หา market fit ข้อหนึ่งนะหา market fit market fit เนี่ยหมายความว่า ไอสิ่งที่คุณจะทำกับ ไอสิ่งที่ คุณจะทำเนี่ย ความต้องการในตลาดกับไอสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย หา intersection ระหว่างกลางนั้น พยายามหาให้ได้ว่าคนต้องการอะไรกับไอคนที่มีไอคนอื่นที่ทำในตลาดเนี่ยเขาทำอะไร อะไรที่ยังไม่มีอยู่ตรงกลางเนี่ย ก็ทำมัน ไม่งงนะครับ หาให้ได้ว่าคนต้องการอะไร ในอันนี้คือด้านนี้ กับสิ่งที่ มีในตลาดอยู่ฝั่งนี้ ไอ้ตรงกลางคือสิ่งที่ไม่มีในตลาดถูกไหมฮะ ไอ้สิ่งที่ไม่มีเนี่ยคืออะไร ถ้าหาเจอเนี่ยก็คือโอกาสทางธุรกิจก็คือ market fit เวลา เหมือนยุคนี้เราจะเห็นสตาร์ทอัพชอบพูดว่า เราต้องพยายามแก้ปัญหา ปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยสตาร์ทอัพเขาจะเขียนพยายามสตาร์ทไอเดียธุรกิจจากการเข้าไปแก้ปัญหา Market Fit ไอเดียก็ประมาณนี้ เราพยายามหาให้เจอว่า มันมีโอกาสทางธุรกิจเป็นปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งผมเวลาผมคุยกับทีมงานเนี่ยผมจะใช้ว่าผมจะเรียกมันว่าเป็นวิธีการดมกลิ่นนะเราได้กลิ่นของปัญหาของผู้บริโภคหรือเปล่า สมมุติว่าเราไปที่ไหนเนี่ยแล้ว ถ้าเราดูผ่านๆเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถ้าเราสังเกตแล้วเราตั้งคำถามเราจะพอเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ ลูกค้าเขามีปัญหาแบบนี้อยู่นะ อย่างเช่น ผม เมื่อเช้าเนี่ยผมอยากตัดผมมากเลย แต่มันไม่มีร้านตัดผมไหนอ่ะมันเปิดตอน6 โมงเช้าเลย นึกออกไหมฮะ อันนี้ถ้าเราดมกลิ่นดีๆเราจะรู้ว่าเออมันก็มีโอกาสนะสำหรับคนที่อยากตัดผมเวลาไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แบบ 10:30แล้วก็ปิด3 ทุ่มอ่ะ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นว่าไอเนี้ยเป็น market fit นึกออกไหมครับอันนี้ข้อ1 checklist เนี้ย ตอบให้ได้ว่าไอเดียที่คุณทำอ่ะ market fit หรือเปล่า ในข้อ1ครับ ข้อ 2 ก็ ไอสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันพอจะมีสาวกหรือเปล่า ผมใช้คำว่าสาวกเพราะว่า ปกติเราจะได้ยินคนชอบพูดว่า target customer เราคือใครอ่ะ เอาชัดๆไปเลยว่าถ้าไอสิ่งที่คุณทำสาวกคือใคร มันยากกว่า target customer มากในการหาสาวกสักคนที่เขาจะ เข้ามาซื้อเราอ่ะอินกับเราอ่ะอย่าง หมายความว่าเวลาเราหาสาวกเนี่ยเราต้องหากลุ่มคนที่ค่อนข้าง niche มากๆสำหรับ small business อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยการทำแบบ mass มากเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆก่อน กลุ่มเล็กๆที่เขาพอจะเป็นสาวกเราลองใช้ Product เรายุคแรก แล้วก็บอกต่อ แล้วมันจะค่อยๆเกิด S curve ในตำนานขึ้นมาเอง ก็พยายามหาแบบนี้ ค่อยๆค่อยๆคิดไปเพียงนี้อย่างของผมนี่ ตอนเริ่มต้นเราทำเนี่ย ตอนผมพยายามหาสาวกของตัวเองเนี่ย ผมรู้ว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่งชอบ J culture มาก ชอบเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วชอบความดีไซน์ชอบอะไรแบบเนี้ย ผมก็ชอบ ผมเองก็เป็นสาวกของสิ่งที่ของพวกเนี้ย เราก็ลองคิดดูว่าเออเราชอบเรื่องนี้เราชอบเรื่องงานดีไซน์นะ คนที่จะมาซื้อของเรายุคแรกเนี่ย ไม่ใช่คุณลุงคุณป้าแน่ๆ ของเราต้องเป็นคนที่เขาชอบซื้อของฝากซื้อโตเกียวบานาน่าแล้วเขาเห็นงานดีไซน์งาน art ที่ละเอียดอ่อน ผมว่าพวกนี้มีโอกาสเป็นสาวกผม ถึงแม้ว่าผมไม่รู้ว่าคนไทย วันหนึ่งไปปีหนึ่งอาจจะไปญี่ปุ่นสัก ประมาณ 5-6 ล้านคนอย่างเงี้ย ผมก็ไปขอแค่ 10% 4-5 แสนคนเป็นคนกรุงเทพเนี่ยผมก็โอเคละเนี่ยคือสาวกของเรา อันนี้คือข้อ 2 2คือหาให้เจอว่า เราอะไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมีสาวกหรือเปล่า นะครับ พอผ่าน 2 ข้อแล้ว checklist ข้อ 3 ข้อ 3 ผมเรียกมันว่าผ่านกฎ 10 เท่าหรือเปล่า กฎ 10 เท่าเลยหมายความว่า คือผมไม่ค่อยเชื่อว่าเวลาเราทำธุรกิจอะไรแล้ว ถ้าเราทำของที่ดีกว่าคนอื่นแค่ 1-2 เท่าอ่ะแล้วมันจะ work ในตลาดอ่ะ สตาร์ทอัพพวกไอทีเขาจะใช้ 10 เท่า ถ้าเป็นธรรมดาแบบออฟไลน์ของพวกเราก็สัก 5-6 เท่าก็โอเค หมายความว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันดีกว่าคู่แข่งในตลาด มันดีกว่าเจ้าที่มีตลาดอ่ะ10 เท่าเลยอ่ะ เราก็ลอง list มาดูว่าเรามีอะไรดีกว่า ถ้าไม่ดีกว่าเนี่ย ก็ไม่ต้องทำผมคิดว่าไม่ต้องทำ เพราะว่าทำไปเราก็เหนื่อยเปล่า เราก็เปลี่ยนแปลงอะไรยากมาก อย่างน้อยที่สุดอ่ะก็คือเราต้องแตกต่าง 5 เท่า อย่างตอนผมทำผมเอากระดาษแผ่นหนึ่งมา list เลยว่า คนที่ทำร้านแบบผมเนี่ย เขาทำอะไร แล้วผมจะทำอะไรให้ดีกว่าเขา5เท่า10เท่า เปลี่ยนแพ็กเกจไหมแสงไหม การ channel การขายไหม การ communicate ไหม มี mascot marketing อย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันผ่านกฎ 10 เท่าของเราหรือเปล่า โอเค ทวนก่อนนะครับ ว่าข้อ 1 2 3 เมื่อกี้มีอะไร อันแรกคือผ่าน market fit หรือเปล่า 2 มีสาวกหรือเปล่า แล้วก็ 3 คือผ่านกฎ 10 เท่าหรือเปล่า เหลืออีก2ข้อ ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 4 คือ จากไอเดียทั้งหมดที่เราคิดมาเนี่ย อธิบายง่ายๆ ด้วย Twitter Post 144 ตัวอักษรเนี่ยเป็นสัก 2-3 ประโยคเนี่ยเข้าใจง่ายๆ ออกมาให้ได้ว่าเป็นอะไร อันนี้ข้อ 4 แล้วก็ข้อสุดท้ายผมเรียกว่า อาม่า test อาม่า test ก็คือเอาไอเดียที่คุณพูดมาแก้ข้อ 4 ไปบอกอาม่า แล้วอาม่าเข้าใจไอเดียหรือเปล่า ถ้าอาม่าเข้าใจอ่ะก็แปลว่าไอเดียโอเค เริ่มมีความหวังแล้ว ก็ checklist 5 ข้อนี้มันก็จะเป็นเหมือน checklist ที่บอกว่าเราพร้อมที่จะลงไปทำธุรกิจหรือยัง ซึ่งถ้ามันผ่าน 5 ข้อเนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็ควรเริ่มทำได้เลย